สวัสดีค่ะ ตรีทิพย์จิวะอนันต์กุลนะคะ วันนี้มารับหน้าที่เป็นพิธีกรในการสัมภาษณ์นักศึกษาที่ได้รับรางวัลชนะเลิศและก็รางวัลชมเชยนะคะจากการแข่งขัน Cisco National Networking Skill Compettion สองพันเก้า นะคะ ในระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสาม เมษายนนะคะ ที่มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญกรุงเทพมหานครนะคะ ในวันนี้นะคะก็ทางคณะวิศวกรรมศาสตร์ของเรานะคะก็เข้าร่วมแข่งขันกันถึง สอง ทีมด้วยกันนะคะ เราไปทำความรู้จักกับทั้งสองทีมกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอยากให้ทุกท่านนะคะ แนะนำตัวเองกันสักเล็กน้อยนะคะ เชิญค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อธนาวุฒิพิชยบุญวงศ์นะครับ ภาควิชาคอมพิวเตอร์ชั้นปีที่สี่ครับ
สวัสดีครับ ผมนวินธรรมรักษ์ครับ ภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ จบแล้วครับ
สวัสดีครับ ผมสรันอรุณการครับภาควิชาคอมพิวเตอร์ชั้นปีที่สี่ครับ
สวัสดีครับ การการชำนาญครับภาควิชาคอมพิวเตอร์ชั้นปีที่สี่ครับ
ครับทศพลบุญพลอยครับภาควิชาคอมพิวเตอร์ชั้นปีที่สี่ครับ
สวัสดีครับฐาปนาชาติสิทธิสิทธิ์ครับ ภาควิชาคอมพิวเตอร์ครับ เพิ่งจบการศึกษาครับ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับการเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้มีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกตอนแรกก็ตื่นเต้นเพราะว่าการแข่งขันครั้งนี้เป็นระดับเรียกว่าระดับประเทศนะฮะมีมหาลัยจากทั่วประเทศเข้าแข่ง แล้วเราก็รู้สึกภาคภูมิใจที่เราได้เป็นตัวแทนของมหาลัยไปแข่งในครั้งนี้ครับ
ค่ะ แล้วมีการเตรียมตัวยังไงก่อนเข้าร่วมการแข่งขันบ้างคะ
ครับ ซึ่งการแข่งขันนะครับจะเริ่มในประมาณเดือนเมษายนใช่ไหมครับ ก็ได้มีการเรียกน้องๆเตรียมตัวนะครับ ตั้งแต่เดือนมกราคมครับ โดยอาศัยพี่ๆนะครับ ซึ่งมีประสบการณ์ในการแข่งจากปีที่แล้ว มาทำการสอนให้ก่อน แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็ได้รับความร่วมมือจากฝ่ายระบบเครือข่ายครับ ในการส่งวิศวกรนะครับ ที่มีความสามารถทางด้านนี้โดยตรงเนี่ยมา train ให้กับน้องๆตัวต่อตัวเลยครับ
ค่ะแล้วสำหรับสำหรับการสมัครหรือว่าการเข้าร่วมแข่งขันเนี่ยไปเข้าร่วมการแข่งขันนี้ได้ยังไงคะ
อ่าปกติคือการแข่งแต่ละปีครับเขาจะมีการสอบก่อนอ่าก่อนที่จะมีภาคปฏิบัติเขาจะคัดเลือกไปโดยมหาลัยแต่มหาลัยส่งตัวแทนเข้าไปสอบปุ๊บคราวนี้ก็พอตรวจทั้งมีทั้งสัมภาษณ์ทฤษฎีแล้วก็คราวนี้ก็จะเอาเกณฑ์การตัดสินที่เขาวางไว้เพื่อที่จะมาเลือกคัดเลือกเป็นทีมอีกแต่ว่าปีนี้ อ่าเขาเลือกโดยการส่งเป็น Academy ครับของ Cisco มหาลัยของเรามชมีสอง Academy ก็คือ Academy ของวิศวะกับของศูนย์ปฏิบัติการระบบเครือข่ายครับ ก็เลยมีสองทีมตอนนี้ แต่ว่ามหาลัยอื่นจะมีแค่ทีมเดียว
ค่ะและสำหรับประโยชน์ที่ได้รับจากการเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้นี่ได้รับประโยชน์อะไรบ้างคะ
ครับอย่างแรกเลยก็คือได้ประสบการณ์การแข่งขันครับแล้วก็ได้เพื่อนที่เรียนอยู่สาขาวิชาเดียวกันมาครับรู้จักเพื่อนมากๆขึ้นแล้วก็ ก็การที่ชนะมานี้ก็ทำให้มีโอกาสได้เข้าแข่งขันในระดับเอเชีย ด้วยครับ
สุดท้ายนี้นะคะอยากจะฝากอะไรสำหรับน้องๆที่อยากจะเข้าร่วมการแข่งขันหรือว่าอยากจะมาพัฒนาเกี่ยวกับ network หรือว่าโปรแกรมอะไรในครั้งนี้บ้างอยากจะฝากอะไรไว้บ้างคะ
อ๋อครับถ้า น้องๆคนไหนสนใจในด้าน network ก็สามารถมาปรึกษาพี่ๆหรืออาจารย์ที่คณะได้นะครับผม ก็ใครสนใจก็พี่ๆจะรออยู่
แล้วก็ การแข่งขันไม่ไม่ได้มีการแข่งขันนี้รายการเดียวนะครับ ก็ขอให้น้องๆศึกษาหาความรู้หรือว่า เข้าไปร่วมแข่งหลายๆ การแข่งขัน เพื่อจะสร้างชื่อเสียงให้กับคณะวิศวกรรมของเรา แล้วก็มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ด้วยนะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณพี่พี่ๆทั้งสองทีมมากเลยนะคะที่มาร่วมสัมภาษณ์ในวันนี้นะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ
อืมครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะทิฟฟี่ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามรายการสวัสดีค่ะขอบพระคุณมากค่ะ